น้ำน่ะมันขึ้นมาจนไม่เห็นแนวคันนาแล้ว ยังจะมายืนเสนอหน้าให้เหม็นขี้หน้าอีก ทิดแก้วก็หันขวับมาทันที น้ำมันจะท่วมแค่ไหนกูก็ต้องมาเว้ย กูอยากจะรู้ว่านากูเนี่ยเสียหายแค่ไหน แล้วมันก็เรื่องของกูหรือเปล่าล่ะ แล้วมึงล่ะ มาทำไมวะ มึงก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกับกูไม่ใช่เหรอวะ ครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยตาแมนวัย 77 ปี แล้วก็ยายหอมวัย 74 ปี ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยการทำนาเป็นอาชีพหลัก แล้วก็มีลูกชายคนเดียวที่ชื่อว่าทิดแก้วอายุ 50 ปี เป็นคนขยันชอบทำงานไม่หยุดนิ่ง แต่ปากคอกระเราะร้ายแล้วก็ใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆ เขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครนัก แล้วก็มักจะมีปัญหากับทิดจอร์จเพื่อนบ้านที่มีอายุใกล้เคียงกัน ซึ่งทำนาติดกันอยู่คันนาเดียวกัน แม้บ้านจะอยู่ห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตร แต่ความบาดหมางระหว่างทิดแก้วกับทิดจอร์จก็มักจะปะทุขึ้นในช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าแล้ง โดยเฉพาะเรื่องการแย่งน้ำเข้านา ทั้งสองคนก็ยังคงดื้อรั้นไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน จนกลายเป็นศัตรูข้างคันนาที่ไม่มีวันลงรอย ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ตะวันกำลังจะคล้อยต่ำ ลมโชยเบาๆ พาเสียงจักจั่นแผ่วเบาเข้ามาในบ้านไม้เก่ากลางทุ่ง ตาแมนก็นั่งอยู่บนแคร่ไม้ที่หน้าบ้าน ค่อยๆกรอกยาเส้นลงกองสูบ ส่วนยายหอมก็นั่งถักพวงมาลัยดอกไม้แห้งๆ สีหน้าก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แก้ว ฟังพ่อกับแม่พูดหน่อยเถอะนะ ยายหอมก็เปิดบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่ก็หนักแน่น ไปไหนมาไหนช่วงนี้ระวังตัวหน่อยนะลูก บ้านเราเนี่ยมันไม่มีพวก ไม่มีหมู่เหมือนคนอื่นเขา ทิดแก้วที่เพิ่งกลับมาจากนา หย่อนตัวลงแล้วก็เช็ดเหงื่อแล้วก็ตอบด้วยเสียงแข็ง แม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมระวังตัวผมอยู่แล้วอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็ไอ้พวกหมาหมูนั่นแหละ ไม่กล้าตัวต่อตัวกับผมหรอก ยายหอมหันมามองหน้าลูกชายเต็มตา เอ็งนี่นะ ปากมันจะพาซวยเอานะ วันๆมีแต่ไปขัดคนโน้นขัดคนนี้ นาติดกันอย่าไปขัดใจกันทุกวันสิ เอ็งอย่าไปพูดจาตรงเกินไปนัก อลุ่มอล่วยกันบ้างก็ได้หรอก เขาก็เป็นคนเหมือนกัน ทิดแก้วก็เสียงเข้มขึ้นมาทันที ตรงๆดีแล้วแม่ ถ้านาติดกันแบบนี้มีอะไรมันก็ต้องเตือนกันแหละครับ คนเราจะทำนาทำมาหากิน อยู่ๆจะมาลักน้ำเอาเปรียบกัน ผมก็ไม่อยู่เฉยนะครับแม่ ยายหอมหันไปถอนหายใจยาว ไม่อยากจะเถียงกับลูกชายที่หัวรั้นหัวดื้อเหมือนพ่อ เอ็งไม่ต้องนิ่งก็ได้ลูก แต่ก็พูดให้มันมีเชิงหน่อยก็ได้ อย่าไปพูดให้มันตรงๆถึงขั้นลุกลามเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องบานปลายเอา แต่แม้ที่นั่งเงียบอยู่นานก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงช้าๆ แต่ก็เจือไปด้วยความเป็นห่วง แก้วเอ้ย เอ็งก็รู้ใช่ไหมว่าพวกมันน่ะ มันกินเหล้ากันอยู่ที่หน้าบ้านทุกวัน ขับรถผ่านไปมาก็เหล่มอง เหมือนจะหาเรื่องเอ็งทุกวันเลยนะ ยังไงก็อย่ากลับบ้านมืดนักลูก พ่อเนี่ยไม่สบายใจ พวกมันหน้ามืดมันก็ทำได้หมดนั่นแหละ ทิดแก้วก็เงียบไปครู่หนึ่ง แต่แววตาก็ยังคงแข็งกร้าว พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ถ้ามันจะเล่นผมก็พร้อมที่จะสวนกลับทันทีเหมือนกันน่ะ ตาแม้นกับยายหอมก็สบตากันนิ่ง มีแต่ความห่วงใยล้นหัวใจ รู้ว่าห้ามอะไรลูกชายคนนี้ได้ยากเต็มที แต่ลึกๆในใจก็กลัวว่าวันหนึ่งเรื่องเล็กๆที่ริมคันนา มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ในเช้าวันต่อมาฝนก็ตกไม่ลืมหูลืมตา น้ำฟ้าเหมือนเทลงมาจากถังมาทั้งวันทั้งคืน จนท่วมนาเต็มผืน เส้นคันนาที่เคยแบ่งเป็นแนวกลางแปลง ก็กลายเป็นแค่เส้นทางน้ำลึกๆที่มองไม่เห็นขอบเขต ทิดแก้วก็ยืนมองอยู่ที่แปลงนาของตัวเอง ฝ่าฝนด้วยเสื้อผ้ากันฝนเก่าๆ สายตาก็มองไปยังนาที่จมอยู่ใต้ผืนน้ำที่สีขุ่น ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดหาทางระบายน้ำอยู่เงียบๆ เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย มึงจะมายืนทำห่าอะไรวะ น้ำมันท่วมคันนาขนาดนี้ มึงคิดจะแก้ไขยังไงได้เหรอ เสียงทิดจอร์จก็ดังลอดสายฝนมาอย่างเยาะเย้ย น้ำน่ะมันขึ้นมาจนไม่เห็นแนวคันนาแล้ว ยังจะมายืนเสนอหน้าให้เหม็นขี้หน้าอีก ทิดแก้วก็หันขวับมาทันที น้ำมันจะท่วมแค่ไหนกูก็ต้องมาเว้ย กูอยากจะรู้ว่านากูเนี่ยเสียหายแค่ไหน แล้วมันก็เรื่องของกูหรือเปล่าล่ะ แล้วมึงล่ะ มาทำไมวะ มึงก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกับกูไม่ใช่เหรอวะ คำพูดของทิดแก้วก็เหมือนฟาดเปรี้ยงมาที่กลางหน้า ทิดจอร์จก็ชะงักไปเล็กน้อย แววตาก็เปลี่ยนเป็นเคืองจัด แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ได้แต่จ้องเขม็งแล้วก็แค่นหัวเราะเฮ่อๆ จากนั้นก็เดินกลับไป ทั้งสองคนก็ถกเถียงกันไม่นาน แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้บรรยากาศรอบคันนาอึมครึม มากกว่าฟ้าฝนที่เทลงมากระหน่ำเสียอีก ทิดจอร์จรู้สึกเสียหน้าไม่ใช่น้อย เพราะคำพูดของทิดแก้วมันแทงใจ พูดไม่ออกสักคำ ส่วนทิดแก้วแม้จะดูนิ่ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เพราะก็รู้ดีว่าความร้าวลึกระหว่างทั้งสองคนยังไม่มีทางจบลงง่ายๆแน่ หลังจากที่ฝนหยุดตกในตอนค่ำ น้ำฝนที่เคยไหลบ่าท่วมท้นจนไม่เห็นคันนาก็ค่อยๆนิ่งลง ผิวน้ำสะท้อนแสงฟ้ายามเย็นสลัว และในที่สุดแนวคันนาที่เคยถูกกลืนหายไป มันก็ได้โผล่มาอีกครั้ง ทิดแก้วที่นั่งเฝ้าคันนาอยู่ตั้งแต่เช้า เห็นโอกาสดีก็รีบกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไปเอาเครื่องสูบน้ำ มันเป็นเครื่องเก่าๆตัวหนึ่งที่เขาซื้อมาเองเมื่อหลายปีก่อน จากนั้นก็แล่นออกไปจากบ้านตรงไปยังคันนาที่ติดอยู่กับริมคลองอีกฝั่ง ซึ่งสามารถระบายน้ำออกจากแปลงนาได้โดยตรง เมื่อไปถึงทิดแก้วก็รีบตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างขมักเขม้น มัดสายยางวางท่อ วางเครื่องให้อยู่ในระดับเหมาะสม ใช้เวลาไม่นานนัก ก็เริ่มเดินเครื่องได้ทันที เสียงเครื่องยนต์เก่าๆก็ดังครืดคราดเป็นจังหวะ น้ำในแปลงนาก็ถูกดูดออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่ทันที่จะดีใจได้เต็มที่ ทิดแก้วก็หันไปเห็นทิดจอร์จเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง พร้อมกับถือจอบเล่มใหญ่ แล้วก็เดินมาที่คันนาที่เป็นแนวแบ่งระหว่างทั้งสองคน ก่อนที่จะจ้วงจอบลงไปอย่างแรงแล้วก็ฟันคันนาให้ขาด น้ำจากนาของทิดจอร์จก็ไหลทะลักเข้ามาในนาของทิดแก้วทันที ทิดแก้วก็รีบตะโกนไป เฮ้ยนี่มึงทำอะไรวะ เอ็งฟันคันนาแบบนี้น้ำมันก็ไหลมารวมกันสิเว้ย แล้วกูต้องมานั่งสูบคนเดียวเนี่ยนะ ทิดจอร์จก็ยืนพิงจอบแล้วก็พูดหน้าตาเฉย ก็แล้วทำไมอ่ะ กูก็ได้ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันไง ไหนๆมึงก็สูบแล้วมึงก็สูบไปสิวะ น้ำมันก็เสมอกันอยู่แล้วนะ กูก็ปล่อยไปทางมึงนั่นแหละ มึงก็สูบออกไปพร้อมๆกันมันก็จบๆแล้วนี่นะ ทิดแก้วก็กัดฟันแน่นพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องช่วยค่าน้ำมันกูนะเพราะน้ำมึงน่ะมันมากถึง2 เท่า น้ำมึงมันมากกว่ากู เครื่องกูทำงานหนัก เผลอๆค่าอะไหล่กูจะพังอีกด้วยซ้ำ ไอ้จอร์จก็เงียบไปครู่หนึ่งทำหน้าตาเหมือนที่จะชั่งใจ ก่อนที่จะตอบสั้นๆ เออ ก็ได้ เดี๋ยวกูจะช่วยค่าน้ำมันก็แล้วกัน ทิดแก้วก็ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืด แล้วก็เดินกลับไปที่เครื่องสูบน้ำต่อ ใช้ทั้งแรงกายแรงใจเฝ้าเครื่องแทบที่จะไม่ได้พัก น้ำทั้งสองแปลงก็ค่อยๆไหลลงทีละนิด ตลอดทั้งคืนทั้งวันเขาก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนั้น ใช้ไฟฉายตั้งพื้นช่วยส่องในความมืด มีเพียงข้าวเหนียวหมูทอดกับน้ำเปล่าที่เตรียมมาจากบ้าน หลังจากที่ตกลงกันว่าจะช่วยค่าน้ำมัน ก็กลับไปนอนตีพุงอย่างสบายใจ ไม่แม้แต่จะโผล่หน้ามาดูนาสักนิด ปล่อยให้ทิดแก้วทำงานอยู่เพียงลำพัง แต่ถึงอย่างนั้นทิดแก้วก็ไม่ได้ถือสาอะไร เขาไม่อยากมีเรื่องเพราะนึกถึงคำพูดของพ่อแม่ เพราะเขารู้ดีว่าถ้ายิ่งขัดกันมากไป มันอาจจะบานปลาย และที่สำคัญเขาก็รักนาผืนนี้ เขายอมเหนื่อยเพื่อรักษามันเอาไว้ ดีกว่าให้ความโกรธมันพังทุกอย่าง ในเช้าวันต่อมาอากาศก็ยังคงชื้นเย็นจากฝนที่ตกหนักในเมื่อคืนก่อน กลิ่นโคลนกลิ่นหญ้าเปียกตลบอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน ที่หน้าบ้านของทิดจอร์จกลุ่มชายวัยรุ่นหลายคนกำลังนั่งล้อมวงกันอยู่ใต้ต้นมะขามข้างบ้าน ที่เสื่อนั้นมีขวดเหล้าขาวอยู่ 2-3 ขวดกับกับแกล้มง่ายๆ อย่างปลาร้าทอดกับเนื้อแดดเดียว เสียงหัวเราะแล้วก็เสียงโวยวายดังขึ้นเป็นระยะ ชายคนหนึ่งในกลุ่มทิดจอร์จกำลังยกแก้วเหล้าแล้วก็พูดจาเสียงดังอย่างเมามัน กูบอกเลยนะ ไอ้แก้วนี่มันโง่จริงๆ มันสูบน้ำออกจากนาแทนกูด้วยว่ะ กูบอกว่ากูจะช่วยค่าน้ำมันมัน แต่กูก็ไม่ให้มันสักบาท เสียงหัวเราะเฮฮาก็ดังขึ้นรอบวง โอ้โห ไอ้จอร์จมึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ ก็ใช่นะสิ ก็คนมันไม่มีทางสู้นี่ว่ะ มันก็เลยยอมกู ไม่ต้องทำหาอะไรเลย น้ำในนากูก็แห้งเหมือนกัน โคตรสบายเลยว่ะ เพื่อนชายคนอื่นๆก็พากันหัวเราะล้วน บางคนก็พูดเสริม เฮ้ย เอ็งเอาไปพูดสนุกปากแบบเนี้ย เดี๋ยวบ้านมันรู้มันจะไม่พอใจเอานะเว้ย แต่ไอ้จอร์จไม่ได้สนใจกลับหัวเราะเยาะเย้ย กูก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ะ อยากไม่พอใจก็เรื่องของมัน ไอ้แก้วน่ะมันคนหัวอ่อน ยอมให้คนเอาเปรียบก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ข่าวนี้ก็ไม่รอช้าลอยไปถึงบ้านทิดแก้วผ่านปากต่อปากของชาวบ้านที่เดินตลาดในเช้าเดียวกัน พอตกเย็นตาแม้นกับยายหอมก็นั่งจับเข่าคุยกับลูกชาย ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักตาแม้นก็เสียงขรึมแล้วก็เริ่มถามลูกชาย แก้ว เอ็งบอกพ่อแม่มาตรงๆเถอะ เรื่องที่ไอ้จ๊อบมันพูดแต่มันจริงหรือเปล่า ทิดแก้วก็นั่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้า ใช่ครับพ่อ ก็มันบอกว่ามันจะให้ค่าน้ำมันน่ะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ให้ผม ผมก็ไม่ได้ไปตามมัน ผมก็ปล่อยเลยตามเลย เพราะผมก็ไม่อยากที่จะมีปัญหานะครับ ยายหอมที่นั่งพับเพียบอยู่ข้างๆ ถึงกับถอนหายใจ น้ำเสียงก็แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ลูกเอ๋ย เอ็งก็ใช่ว่าจะโง่นะ อะไรที่มันพอยอมได้มันก็ควรที่จะยอมนะ แต่แบบเนี้ยมันเอาเปรียบกันเกินไป ต่อไปนะหน้าฝนปีหน้ามันก็ทำแบบนี้อีก และถ้าเอ็งไปทวงมันตอนนั้น มันก็จะย้อนว่าเอ็งน่ะเคยสูบให้มันฟรีแล้วนี่ และมันจะจ่ายให้ทำไมล่ะ และตอนเนี้ยชาวบ้านเขาก็พูดกันไปทั่วว่า บ้านพวกเราเนี่ยยอมโง่ยอมเสียเปรียบ ทิดแก้วก็กำมือแน่น สีหน้าก็เครียดอย่างเห็นได้ชัด เขาเงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นพูดกับพ่อกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ที่จริงมันก็ไม่น่าพูดหรอกนะครับ ทั้งๆที่มันก็ได้เปรียบเราเต็มๆอ่ะ ยังจะเอาเราไปพูดให้เสียหน้าอีก ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวผมจะไปถามมันเองให้มันรู้เรื่องไปเลย ตาแม้นกับยายหอมก็สบตากันเงียบๆ ไม่พูดอะไรต่อ แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่าน้ำเสียงของลูกชายในครั้งนี้ ก็คงไม่ใช่แค่ไปถามธรรมดาอย่างที่พูดเอาไว้แน่นอน หลังจากที่ได้ยินคำพูดเสียหายๆที่ไอ้จอร์จเอาไปพูดต่อหน้าวงเหล้า ทิดแก้วก็เก็บความอึดอัดใจไว้ไม่อยู่ เขาขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าไปยังบ้านของไอ้จอร์จทันที ไม่ใช่เพื่อไปหาเรื่อง แต่เพื่อที่จะไปถามให้รู้ว่าทำไมต้องพูดจาหมิ่นกันต่อหน้าคนอื่น ทั้งที่ตัวมันก็เป็นฝ่ายผิด เมื่อไปถึงทิดแก้วก็พบว่าไอ้จอร์จกำลังนั่งอยู่ในวงเหล้าหน้าบ้าน ท่ามกลางเพื่อนอีก 4-5 คนที่กำลังหัวเราะกันครื้นเครง ทั้งขวดเหล้าขาว ทั้งข้าวกล่อง ทั้งกับแกล้มวางเกลื่อนบนเสื่อ ทิดแก้วก็เข้าไปเงียบๆ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งแต่ก็เด็ดขาด ไอ้จอร์จ กูจะมาถามอะไรหน่อยน่ะ ทำไมมึงต้องเอาเรื่องกูไปพูดให้เสียหาย ให้อับอายด้วยวะ ไอ้จอร์จก็เงยหน้าขึ้นก็ทำหน้ายียวนใส่ อ้าว ก็แล้วมันไม่จริงเหรอวะ ก็มึงสูบน้ำให้กูฟรีๆ กูบอกจะจ่ายแต่มึงก็ไม่กล้ามาทวง แล้วอย่างเงี้ยมึงไม่โง่เหรอวะ โง่ไม่พอแถมยังหัวอ่อนอีก คำพูดนั้นเหมือนเอามีดมากรีดที่หน้าของทิดแก้วกลางวงเหล้า ชาวบ้านหลายคนก็หันมามองด้วยสายตาที่แตกต่างกัน บ้างก็ขำบ้างก็นิ่ง แต่ทิดแก้วก็ไม่ขำเลย เขายืนนิ่งก่อนที่จะพูดด้วยเสียงแน่น กูคิดว่าชาวบ้านเขาคงดูออกว่าใครดีใครเลว มึงเอาเรื่องกูที่กูช่วยมึงไปพูดให้สนุกปาก มึงก็อย่าหวังว่ามึงจะได้รับคำชมจากใครเลย มึงคิดว่ามึงฉลาดนะดิ แต่ความจริงแล้วมึงเนี่ยโคตรน่าสมเพชเลยว่ะไอ้จอร์จ ไอ้จอร์จก็ลุกพรวดขึ้นมาทันที สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นแดงก่ำ แต่ทิดแก้วก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดังกว่าเดิม กูจะบอกไว้นะไอ้จอร์จ ถ้านามึงไม่ได้ติดกับนากู และมึงเอาเปรียบกูง่ายๆแบบนี้แล้วก็ รับรองได้ว่ากูไม่ปล่อยผ่านแน่นอน บรรยากาศในวงเหล้าก็เงียบกริบ ก่อนที่ทิดแก้วจะหันหลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน โดยไม่แม้แต่จะมองหน้าสีหน้าของไอ้จอร์จแล้วก็พวกเพื่อนมัน ในเย็นวันเดียวกันที่หน้าบ้านของทิดแก้ว ทิดแก้วขับรถกระบะกลับบ้านหลังจากที่แวะไปดูแปลงนาของตัวเองรอบสุดท้าย เครื่องยนต์ก็ยังไม่ดับดี เสียงฝีเท้าหนักๆก็เดินเข้ามาใกล้ ทันทีที่ทิดแก้วเงยหน้า เขาก็เห็นไอ้จอร์จกับเพื่อนอีกสี่คน สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ไอ้แก้ว มึงปากดีนักเหรอ เดี๋ยวกูจะปิดปากให้มึงเอง ไอ้จอร์จก็ตะโกนเสียงดัง ยังไม่ทันที่ทิดแก้วจะเปิดประตูรถดีๆ พวกมันก็รุมเข้ามาทันที ทั้งชก ทั้งเตะทิดแก้วจนล้มลงกับพื้น พวกมันไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว หนึ่งในนั้นก็กระชากแขนทิดแก้วลงไปในแอ่งน้ำหน้าบ้าน ซึ่งเป็นบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆที่ลึกพอที่จะจมคนได้ พวกมันเริ่มที่จะกดหัวของทิดแก้วลงกับน้ำ พยายามที่จะทำให้จมน้ำตาย ท่ามกลางเสียงร้องดิ้นและก็เสียงน้ำกระเซ็น ตาแม้นที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังผิดปกติ ก็รีบคว้าลูกซองเก่าที่แขวนอยู่ข้างฝา แล้วก็วิ่งออกมาดู ภาพที่เห็นทำให้ตาแม้นเลือดเดือดในกายทันที ลูกชายของเขาถูกชายฉกรรจ์สี่คนรุมซ้อม และตอนนี้กำลังจะถูกกดน้ำให้ตาย ตาแม้นก็ยกปืนขึ้น ยิงขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัดเพื่อขู่ เสียงปืนดังสนั่นทำให้พวกนั้นหยุดชั่วครู่ แต่เมื่อเห็นว่าไม่มีใครกลัวตาแม้นก็พูดเสียงดัง ถ้าพวกมึงไม่หยุดทำร้ายลูกกู กูจะยิงจริงๆแล้วนะ พวกมันก็หัวเราะแล้วก็เล่นงานทิดแก้วต่อ เฮ้ยอย่าไปสนใจเลย ไอ้แก่นี่ไม่กล้ายิงหรอก แต่ก่อนที่คำพูดจะจบลงตาแม้นก็ง้างลูกซอง เป้าหมายอยู่ที่ไอ้จอร์จที่อยู่ใกล้ลูกชายเขามากที่สุด เสียงดังปั้ง กระสุนลูกปรายก็พุ่งตรงเข้าไปที่หน้าอกของไอ้จอร์จเขากระเด็นล้มลงไปกับพื้นทันที ร่างของมันก็นอนแน่นิ่งตายคาที่ เสียงกรีดร้องของเพื่อนๆก็ดังขึ้นทันที พวกมันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง แต่ก็ไม่ทัน บางคนและอีกสองคนก็ถูกกระสุนลูกปรายจากการยิงตาม บาดเจ็บสาหัส ล้มลงร้องครวญคราง อีกสองคนก็รอดแต่ก็บาดเจ็บเล็กน้อย วิ่งหนีหายไปไม่เหลียวหลัง ทิดแก้วไอสำลักน้ำก่อนที่จะค่อยๆลุกขึ้นอย่างหมดแรง เลือดจากริมฝีปากผสมกับน้ำขุ่นขาว หันมามองพ่อด้วยความตกใจแล้วก็ขอบคุณ ตาแม้นยืนถือปืนลูกซองอยู่ท่ามกลางลานหญ้า มองซากร่างของไอ้จอร์จที่นอนตายด้วยสีหน้าที่เรียบนิ่ง เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่วางปืนลงแล้วก็นั่งลงเงียบๆที่ใต้ถุนบ้านรอให้ตำรวจมาถึง ท้ายที่สุดบ้านก็เงียบสนิท เมื่อเสียงรถตำรวจดังลั่นตามมา ตาแม้นยอมให้จับกุมโดยที่ไม่ขัดขืน สารภาพทุกอย่างโดยไม่มีการปฏิเสธ ก่อนขึ้นรถเขาหันมามองลูกชายที่ยืนอยู่กับแม่ น้ำตาคลอในแววตาที่เหนื่อยล้า แล้วก็พูดเสียงเบา พ่อน่ะแก่แล้ว ให้ไปตายในคุกก็ช่างมันเถอะ ขอให้เอ็งเนี่ยหมดเสี้ยนหนามก็พอ แล้วเอ็งก็ดูแลแม่เอ็งด้วยนะ ค่ำในวันนั้นไม่ใช่แค่พ่อคนหนึ่งที่ถูกพาไป แต่มันคือจุดจบของความอัดอั้นที่สะสมมานานหลายปี ของครอบครัวเล็กๆ ที่เพียงอยากจะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ถูกรังแกอีกต่อไป
ปัญหาเรื่องคันที่คันนาคันแดนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่รุ่นสู่รุ่นจริงๆนะคะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่จบรุ่นลูกก็ต้องมาสะสางต่อ มันเป็นปัญหาที่จะต้องหาทางออกร่วมกันค่ะ มันต้องคุยกันมันถึงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ